ไว้อัน ซึกหลุมผาปอกสองเย้าเจ้าผ้าเมืองไต้อันปกป้อง เมืองไต้ไว้จึงหือย้อนให้พี่น้องเขามาถ่อมตัวแทงขาเอาห่มผ้าเจ้าผ้าแสนวีห้องซ้ำต่างลาดเนวา เจ้าผ้าเมืองไต้สามสิบสี่เจ้านั่นยอมแปดให้มีสิบสองเจ้าเส ปั่นปุดกันอุบเปิงกว่าวะ ไว้เสซึกลมพาปอกสองเย้ากว่าเย้านั่นวะอังกฤษขึ้น เข้าเมืองมาเสเอาหมายมีเจขาวไว้เปเปอร์นั่นสืบพองงำเมืองมาวะ จอมลอยหมายมีเจขาวนั่นเสเมืองไตและเมืองสันลอยในเขาอ่ำเอาเข้าโฮมไว้ในเมืองมัน เขาเพไว้เป็น ตอนเมืองอันจอมจึงเมืองอุบเปิง ไว้หังขอแหล่ลอง ใน มานเขากำกำสารคัดอยู่เต้เต้วะมานเขาใครให้ตืดจันล้อตัวเมืองมาน พองงำเสตาอังกฤษอ่ำพ่อม อังกฤษเขาก็โจเขาเข้ามางำเมืองไต้หกสิบปีนั่นวะเขาไล่หู้ไว้ว่าเมืองไต้ก็ตื้นอ่ำ พ่อมห่มเป็นเมืองมาน เสเมากากลางใจเขาพองงำเมืองไต้หกสิบปีนั่นเขาไล่หู้ว่า เมืองไต้ก็ตื้นอ่ำพ่อมห่มเป็นเมืองมานเสเมากา กลางใจเจ้าผ้าเขาตื้นอ่ำไข่ห่มล้อเมืองมานเสอิด เจมเมอซิมเมืองก็เมืองมานและเมืองไต้ในอังกฤษอ่ำซิมไว้พ้องเดียวกันเมื่อเลียวกันว่า โจปานเขา นั่น อ่ำต้น เอาเมืองไต้ห่มใส่ล้อในเมืองมานเส พองงำมา มานตกย้อนลองตาเอาเมืองไต้ห่มล้อในเมืองมานเมื่อไหลก่ออังกฤษตื้นเกลิดว่ากาอันก้นเมืองไต้เขาอ่ำมีกลางใจขย้อนห่มจอมเมืองมาน มาหังกวยนั่นวะเฮาอ่ำจางปันเขา ซ่อนอยู่ห่มเป็นเมืองลูกเดียวกันตั้งมานสูวะ ในตาเสและมานหู้ไว้ว่ากลางใจอังกฤษ มาเจมอ่านโหสิบปี มันมากอบนั้นนางหือปอเตไลกลางใจคนเมืองไต้พ่อมจอมเขานั่นวะ เขาตื้นแผนการหาลองลายมันมาอยู่ตาเสนั่นเย้าวะไว้ซึกหลุมผาปอกสองเย้ากว่า เย้านั่นวะเจ้าผ้าเขาหันถึงว่าถูกลีแหลกลายเมืองอุปเปิงเมืองอันเอาเจ้าผ้าพองงำเมืองไว้อยู่นั่นหนังในแล้ววะถึงมาออกโทเบอร์หนึ่งเก้าสี่สิบห้านั่นวะเจ้าสวยแตกเจ้าผ้ายองหวย ต่างเนตั้งหันถึงมาตั้งหันถึงมันเจ้าว่าเมืองใต้ในวะกึ่งดีมีเจ้าผ้าก็เหลียวอุบเปิง เจ้าขุนเขียวเจ้าผ้าเมืองมิดแหล่เจ้าขุนปานจิ่งเจ้าผ้า น้ำซานน้ำตองแปง ขาก็ ต่างเนมาว่าเมืองใต้ในว่า กลุ่ม ทนแคมแลบอยู่ว่ากูเปิงเปิงแหล่เป็นไรเมือง เป็นไรเมืองอันเฮาเตเลจุกมัน ปกตั้งหังขอไลอยู่ว่าเจ้าห่มผ้าเจ้าผ้าแสนวีห้องซ้ำต่างลาดเนวา เจ้าผ้าเมืองใต้สามสิบสี่เจ้านั่นยอมแปดให้มีสิบสองเจ้าเส ปั่นปุดกันอุบเปิงกว่าวะ ในเจ้าในเป็นตั้งหันถึงเจ้าผ้าเขาอันใครเอาเมืองเจ้าผ้าห่มห้อมเป็น กันเป็นมาเมืองใต้ลูกเดียวกันอยู่ลอยๆนั่นเย้าวะ เมื่อออกโทเบอร์หนึ่งเก้าสี่สิบห้านั่นเจ้าผ้าเขาตั้งเสงไหลฮบทบกันตี นางผ้าเมืองปอน เจ้าขินต้องปีนางเจ้าขุนเขียวเมืองมิด นอนเพจตีเมืองปอนแหล่เขาเลยอุบอุบอุบกุมกันล็อกลายตาเตอุบเปิงเมืองใต้กว่าเมื่อนานั่นแหละวะ เมื่อนั่นเจ้าผ้าแสนหวีเจ้าห่มผ้า เจ้าฟ้ายองโหยเจ้า คำซึกเจ้าผ้าเมืองปอนเจ้าจามทุนเจ้าผ้าสี่แสงเจ้าขุนจีเจ้า อ่อนโหอุบอู ตีห้องปางกุมหอเมืองปอนนั่นวะ พ้องไว้เสกินเขา ตึกสดเน่งอยู่นั่นแหละวะเจ้าผ้ายองหอยไข่ให้เอาเมืองเจ้าผ้าตั้งเสงโฮมเป็นเมือง เลียวกันเสจ่องเตเลยหลอดเพเขน กอบนั่นแหละเจ้าผ้ากูเจ้ากูปาตื้นโหลยอมซุมเมือง ลงปันการเป็นเจ้าผ้าเสเอาเมืองห่มกัน ให้พร้อม ไผ ไข่ลงก่อตื้นไผอ่ำพร้อมลงก่อต้อยกองเก่าในลาวะว่าหนังไหนเสถูก ทกกองปอด มันออกมาเนเจ้าผ้าตั้งหลายว่าหนังไหนอยู่วะ ลองในเต้เจ้าผ้ากำพองมีมาคออ่ำห้านใจเหนือเจ้าผ้ายองโหยแหล่เจ้าผ้าเมืองปอนขาเจ้า ขาเจ้าผ้าสี่แสงไหลขึ้นชอว่น ก็อ่ำดีมาเสจ่องไหลเอานาการไปมากมีถูกลีห่มห้อมกันกว่าป้อไลอุบกลุ่มกันแทงดีลีนั่นวะเขาจ่องห้องฮบทบกันแทงตีเมืองกึ่งว่าอันในแทงปอกหลังค่ะเนาะ ย้อนย้อนสอนว่าเมืองกึ่งในเป็นกลางเมืองเมืองไตปอดห้องแหล่ปอดจาน เมื่อวันที่สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่งหนึ่งเก้าสี่สิบหกนั่นอยู่เย้าวะเมื่อนั่น เขาแทบตัดตาเตขอดพอด ของสี่เจ้าผ้าเมืองไตเตเอาอาณาเจ้าผ้าตั้งเซ็ง ยืนปันปุ่นพรจู้ ตุ๋ม ปองการของสี่เจ้าผ้าเมืองไต้นั่นกว่าอยู่เย้าวะ ลูกตีเอาของสี่เจ้าผ้าในวะปก ผึงพองพองงามกว่าเย้าเสวะไว้ ลื่นจ่องเตเอา ปงวางอาณาเจ้าผ้าเย้าแหลกลาย เลิกตั้งก้นเมืองขึ้นมาอุบเปิงตีหมู่คาเลซีในค่ะเนาะเจ้าผ้ามีตังเยิงอานแต่เตให้ก้นเมืองได้เลิกตัง อุบเปิงกันให้เป็นตีหมู่คาเลซีในค่ะเนาะ ตาเตขอดพอดไลของสีเอาขึ้น เจ้าผ้านั่นว่าเขา จ่องห้องกันเฮ็ดปางกุม แทงตีปางหลงเมื่อหนึ่งเก้าสี่สิบหกนั่นอยู่เย้าว่ะอันนี้ย้อนเอามาให้พี่น้องเขาเลยพูดถึงว่าหลังซึกลุมผ่าอังกฤษปอกเข้ามาเย้าเอ๋มาน ไลอุบเปิงเอ๋กำในเจ้าผ้าเขาก็ย้อนแทบตัดใจแต่เตวางนาการอาณาเอเตเลยย้อนปันพี่น้องก้นเมืองให้เลยมาอุบเปิงให้มีเป็นการขุนอันนี้ก็ย้อนมาฝากตอนพี่น้องเขาพอหันถึงมันดีเป็นจึงหือในย้อนซับสะไคร่จอยแซ่ปันให้พี่น้องเขาอันเจอหูแมนแม่นใจในส่งปันกัน
ใจแม่นใจ เจิกเย้า ซับสไครบ์ปันแฮง in love Tai เส